สวัสดีครับ ผมชื่อเด็กชายปุณคารวิน ชื่อเล่นชื่อน้องอั่งเปาวันนี้น้องอั่งเปาจะมาอ่านหนังสือครับ ดู หนู สู่ รูงู งูสุดสู้หนู สู้งู หนู งูสู้ ดู อยู่ รูงูทูทู หนู งูทู ตาชู งออูงู งูมา มา ดู ราชามาดูงู ลออูลู ตาชู ดู รูงู ดู ปออูปู ตาชู ดู รู ปูสามรู คออูคู ราชามาคูนา คูนา มี รูปูสามรู คูนา มี รู งูสองรู